การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมป่าไผ่อันกว้างใหญ่ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อไผ่ เขาเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่เคยรู้จักพ่อแม่ของตัวเอง ไผ่อาศัยอยู่กับยายชราที่รับเลี้ยงเขามาตั้งแต่เป็นทารก ชีวิตของไผ่เรียบง่ายแต่แสนยากลำบาก ทุกเช้ายายจะปลุกไผ่ตั้งแต่ไก่โฮเพื่อไปเก็บของป่ามาขาย บางวันก็ได้เห็ดป่า บางวันก็ได้หน่อไม้ บางวันก็ไม่ได้อะไรเลย ไผ่ไม่เคยบ่นแม้แต่น้อย เขารู้ดีว่ายายแก่มากแล้ว และทำงานหนักมาตลอดชีวิตเพื่อเลี้ยงดูเขา วันหนึ่ง ขณะที่ไผ่กำลังเก็บหน่อไม้อยู่ในป่า ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มและมีฝนตกลงมาอย่างหนัก เขาพยายามวิ่งกลับบ้าน แต่พลัดหลงทางเสียก่อน ไผ่หวาดกลัวมาก เขาวิ่งไปมาจนเหนื่อยอ่อนและร้องไห้เสียงดัง ยาย ยายครับ ผมอยู่ไหนกันนี่ เสียงของไผ่สั่นเครือ ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ไผ่หลบฝนใต้กอไผ่ใหญ่ต้นหนึ่ง เขานั่งกอดเข่าตัวสั่นด้วยความหนาวเย็นและความกลัว จู่ๆ ไผ่รู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังมองเขาอยู่ เมื่อเงยหน้าขึ้นมอง เขาพบกับชายชราในชุดสีเขียวสดกำลังยืนอยู่ตรงหน้า เจ้าเด็กน้อย เหตุใดจึงมานั่งร้องไห้อยู่ในป่าไผ่แห่งนี้ ชายชราถาม เสียงของเขานุ่มนวลและอบอุ่นเหมือนสายลมอ่อนๆที่พัดผ่านกอไผ่ ผม ผมหลงทางครับ ไผ่ตอบพลางสะอื้น ผมอยากกลับไปหายาย ชายชรายิ้มอบอุ่น อย่ากลัวไปเลย เจ้าหนูน้อย ข้าชื่อฤาษีไผ่ เป็นผู้ดูแลป่าไผ่แห่งนี้ ข้าจะช่วยเจ้าเอง เมื่อได้ยินดังนั้น ไผ่รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาทันที ฤาษีไผ่พาเขาไปในถ้ำเล็กๆที่ซ่อนอยู่หลังกอไผ่ ภายในถ้ำอบอุ่นและแห้งสบาย มีแสงสว่างจากคบเพลิงที่ลุกโชนอยู่ ไผ่รู้สึกประหลาดใจที่ถ้ำแห่งนี้มีข้าวของมากมาย ทั้งถ้วยชามที่ทำจากไม้ไผ่ หมอนใบไผ่นุ่มๆ และเครื่องดนตรีที่ทำจากไม้ไผ่หลากหลายชนิด เจ้าหิวหรือไม่ ฤาษีไผ่ถาม ไผ่พยักหน้า เขาไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้า ฤาษีไผ่หยิบชามไม้ไผ่ใบใหญ่ออกมา แล้วพูดคาถาบางอย่าง ทันใดนั้น ชามเปล่าๆก็เต็มไปด้วยข้าวต้มกลิ่นหอมและผลไม้สดใหม่ กินเถอะ ฤาษีไผ่บอก อาหารนี้จะช่วยให้เจ้าแข็งแรงขึ้น ไผ่กินอาหารจนอิ่ม รสชาติอร่อยเหมือนอาหารที่ยายทำให้กิน แต่มีความพิเศษบางอย่างที่เขาบอกไม่ถูก ขอบคุณมากครับ ไผ่กล่าว ท่านฤาษีครับ ทำไมท่านถึงอยู่ในป่าไผ่คนเดียว ไม่เหงาหรือครับ ฤาษีไผ่หัวเราะเบาๆ ข้าไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกนะ ป่าไผ่แห่งนี้มีเพื่อนมากมาย ทั้งต้นไผ่ สัตว์ป่า และจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติ พวกเขาเป็นครอบครัวของข้า ไผ่รู้สึกสงสัย วิญญาณแห่งธรรมชาติ พวกเขาเป็นอย่างไรครับ วิญญาณแห่งธรรมชาติคือผู้พิทักษ์ป่าไผ่พวกเขาช่วยดูแลสรรพสิ่งในป่าให้เติบโต และอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล ฤาษีไผ่อธิบาย เจ้าอยากเห็นพวกเขาไหม ไผ่พยักหน้าอย่างตื่นเต้น ฤาษีไผ่จึงพาเขาออกไปนอกถ้ำ ฝนหยุดตกแล้ว แสงจันทร์สว่างส่องลงมาบนป่าไผ่ ทำให้ทุกอย่างดูวิเศษและมีเสน่ห์ ฤาษีไผ่หยิบขลุ่ยไม้ไผ่ออกมาเป่า เสียงดนตรีไพเราะลอยไปทั่วป่า และแล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น มีแสงสีเขียวอ่อนลอยวนอยู่รอบๆต้นไผ่ แสงเหล่านั้นค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ หน้าตาคล้ายมนุษย์แต่มีปีกบางใสเหมือนแมลงปอ พวกนี้คือไผ่จิ๋ว วิญญาณแห่งป่าไผ่ ฤาษีไผ่บอก พวกเขาช่วยดูแลป่าไผ่มานานแสนนาน ไผ่จิ๋วพากันบินมารอบๆตัวไผ่ บางตนแตะจมูกเขาบางๆ บางตนก็ลูบผมเขา พวกเขาส่งเสียงหัวเราะคิกคัก ที่ฟังดูเหมือนเสียงลมพัดผ่านกอไผ่ พวกเขาดูเป็นมิตรจังเลยครับ ไผ่กล่าวพร้อมรอยยิ้ม ใช่ พวกเขาชอบเด็กที่มีจิตใจบริสุทธิ์ ฤาษีไผ่ตอบ พวกเขารู้ว่าเจ้าเป็นเด็กดี และมีหัวใจที่เต็มไปด้วยความกตัญญู ฤาษีไผ่นั่งลงบนก้อนหินใหญ่ และเรียกให้ไผ่นั่งข้างๆ ไผ่ ข้ารู้เรื่องของเจ้ามานานแล้ว เจ้าไม่ใช่เด็กธรรมดา หมายความว่าอย่างไรครับ ไผ่ถามอย่างสงสัย เจ้าเป็นเด็กพิเศษ ที่ถูกส่งมาเพื่อปกป้องป่าไผ่แห่งนี้ ฤาษีไผ่กล่าว ความจริงแล้ว เมื่อสิบปีก่อน มีพายุใหญ่พัดผ่านป่าไผ่ และข้าพบเจ้านอนร้องไห้อยู่ใต้ต้นไผ่ต้นใหญ่ เจ้าเป็นทารกน้อยที่ถูกห่อหุ้มด้วยใบไผ่สีทอง ไผ่ตกใจมาก แล้วยายล่ะครับ ยายของเจ้าเป็นผู้หญิงใจดี ที่ข้าเลือกให้เลี้ยงดูเจ้า เธอเป็นคนที่ข้าไว้ใจ และรู้ว่าจะดูแลเจ้าได้ดีที่สุด ฤาษีไผ่อธิบาย แล้วพ่อแม่ที่แท้จริงของผมล่ะครับ ไผ่ถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฤาษีไผ่ถอนหายใจเบาๆ พ่อแม่ของเจ้าเป็นวิญญาณแห่งป่าไผ่ พวกเขาเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องป่านี้จากการทำลายล้างครั้งใหญ่ ก่อนจากไป พวกเขาฝากเจ้าไว้กับข้า ไผ่น้ำตาคลอทำไมท่านไม่เลี้ยงผมเองล่ะครับ เพราะเจ้าต้องเรียนรู้ที่จะเป็นมนุษย์ก่อน เรียนรู้ความรัก ความเมตตา และความกตัญญูจากยายของเจ้า ฤาษีไผ่ตอบ และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะได้เรียนรู้อีกด้านหนึ่งของตัวเอง คือการเป็นผู้พิทักษ์ป่าไผ่ ขณะที่ฤาษีไผ่กำลังพูด ไผ่จิ๋วทั้งหลายก็พากันบินมาล้อมรอบพวกเขา พวกเขาโปรยผงวิเศษสีเขียวทองลงมาบนตัวไผ่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นและมีพลังแปลกๆแล่นไปทั่วร่าง นี่คือพลังแห่งป่าไผ่ ฤาษีไผ่อธิบาย มันจะอยู่กับเจ้าเสมอ และจะช่วยให้เจ้าเข้าใจภาษาของต้นไม้และสัตว์ป่า ไผ่รู้สึกตื่นเต้นและกลัวในเวลาเดียวกัน แล้วผมจะกลับไปหายายได้ไหมครับ แน่นอน เจ้าจะกลับไปอยู่กับยายเหมือนเดิม แต่ทุกคืนวันเพ็ญ เจ้าต้องกลับมาที่ป่าไผ่เพื่อเรียนรู้วิชาของผู้พิทักษ์ป่า แล้วถ้ายายถามว่าผมไปไหนมาล่ะครับ ไผ่ถาม เจ้าจะต้องรักษาความลับนี้ไว้ ฤาษีไผ่ตอบ เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม ยายจะรู้เองว่าเจ้าคือใคร คืนนั้น ไผ่ได้เรียนรู้เรื่องราวมากมายเกี่ยวกับป่าไผ่และความสำคัญของมัน ฤาษีไผ่เล่าว่า ต้นไผ่ไม่ใช่แค่พืชธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ความยืดหยุ่น และการฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ไผ่สามารถโค้งงอตามแรงลมแต่ไม่หัก เปรียบเสมือนคนที่เผชิญกับปัญหาแต่ไม่ยอมแพ้ ไผ่ เจ้าต้องจำไว้ว่า ชีวิตเหมือนกับต้นไผ่ ฤาษีไผ่สอน บางครั้ง เจ้าอาจจะรู้สึกอ่อนแอและโดดเดี่ยว แต่รากของเจ้าแข็งแรง ถ้าเจ้าล้ม เจ้าก็จะลุกขึ้นได้ใหม่เสมอ เมื่อแสงอรุณเริ่มสาดส่องเข้ามาในป่า ฤาษีไผ่ก็พาไผ่กลับมาที่หมู่บ้าน ยายของเจ้ากำลังกังวลหาเจ้าอยู่ ข้าได้ส่งไผ่จิ๋วไปบอกให้เธอรู้ว่าเจ้าปลอดภัยดี เมื่อถึงชายป่า ไผ่เห็นยายของเขากำลังยืนรออยู่ เขาวิ่งเข้าไปกอดยายแน่น ยายครับ ผมคิดถึงยาย ไผ่เอ้ย ยายเป็นห่วงเจ้ามาก ยายกล่าวพลางกอดหลานชายแน่น แต่เมื่อคืน ยายฝันเห็นว่าเจ้าปลอดภัยดี มีคนดูแลเจ้าอยู่ ไผ่หันไปมองฤาษีไผ่ แต่ท่านได้หายไปแล้ว เหลือเพียงสายลมอ่อนๆที่พัดผ่านกอไผ่ และเสียงกระซิบที่มีเพียงไผ่เท่านั้นที่ได้ยิน จำไว้นะ ไผ่ คืนวันเพ็ญ นับจากวันนั้นชีวิตของไผ่ก็เปลี่ยนไป เขายังคงใช้ชีวิตปกติกับยายช่วยยายทำงานบ้านและเก็บของป่าขายแต่ตอนนี้เขาสามารถเข้าใจภาษาของต้นไม้และสัตว์ป่าได้ทำให้เขารู้ว่าจะหาเห็ดและหน่อไม้ที่ไหน สัตว์ป่าบอกเขาว่าที่ไหนมีผลไม้ป่าสุกงอม เด็กๆในหมู่บ้านเริ่มสังเกตว่าไผ่เปลี่ยนไป บางครั้งพวกเขาเห็นไผ่นั่งคุยกับต้นไม้ หรือนกที่บินมาเกาะบนบ่าของเขา พวกเขาเริ่มล้อเลียนไผ่ว่าเป็นเด็กประหลาดไผ่บ้าชอบคุยกับต้นไม้พวกเด็กๆล้อแต่ไผ่ไม่โกรธเขาเพียงแค่ยิ้มและนึกถึงคำสอนของฤาษีไผ่จงอ่อนน้อมเหมือนต้นไผ่ แต่แข็งแกร่งเหมือนรากของมัน ทุกคืนวันเพ็ญไผ่จะแอบออกจากบ้านหลังจากที่ยายเข้านอนแล้ว เขาจะเดินเข้าไปในป่าไผ่ที่เงียบสงบใต้แสงจันทร์ไผ่จิ๋วจะมารอรับเขาและพาเขาไปหาฤาษีไผ่ ในแต่ละครั้ง ฤาษีไผ่จะสอนไผ่เกี่ยวกับความลับของป่าวิธีการรักษาพืชและสัตว์ป่าที่บาดเจ็บ การฟังเสียงธรรมชาติและการใช้พลังพิเศษของเขา ทุกสิ่งในโลกนี้เชื่อมโยงกัน ไผ่ ฤาษีไผ่สอน เมื่อต้นไม้หนึ่งต้นถูกตัดสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบด้วยไผ่เรียนรู้ว่าป่าไผ่เป็นแหล่งกำเนิดของน้ำที่หล่อเลี้ยงทั้งหมู่บ้านรากของต้นไผ่ช่วยดูดซับน้ำฝนและปล่อยให้ซึมลงดินอย่างช้าๆป้องกันน้ำท่วมและรักษาความชุ่มชื้นในดิน ถ้าไม่มีป่าไผ่ น้ำในหมู่บ้านก็จะแห้งขอดในหน้าแล้ง และจะมีน้ำท่วมในหน้าฝน ฤาษีไผ่อธิบาย วันหนึ่ง ขณะที่ไผ่กำลังเรียนรู้วิธีการรักษาต้นไม้ที่ป่วย ฤาษีไผ่แสดงสีหน้ากังวล มีอะไรหรือเปล่าครับท่านฤาษีไผ่ถาม ข้ารู้สึกถึงภัยอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ฤาษีไผ่ตอบ มีคนกำลังวางแผนจะตัดป่าไผ่แห่งนี้ แต่ทำไมล่ะครับไผ่ถามอย่างตกใจ พวกเขาต้องการพื้นที่เพื่อสร้างโรงงาน ฤาษีไผ่อธิบาย พวกเขาไม่เข้าใจว่าป่าไผ่มีความสำคัญต่อชีวิตของผู้คน และสัตว์ป่ามากเพียงใด แล้วเราจะทำอย่างไรครับไผ่ถามด้วยความกังวล เราต้องเตรียมพร้อม ฤาษีไผ่ตอบ และถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องเรียนรู้พลังที่แท้จริงของเจ้า ฤาษีไผ่พาไผ่ไปยังสวนลึกของป่าที่ไผ่ไม่เคยไปมาก่อน ที่นั่นมีกอไผ่ยักษ์ที่มีอายุนับพันปี ต้นไผ่แต่ละต้นสูงเทียมฟ้าและมีลำต้นใหญ่เท่าลำตัวของไผ่ตรงกลางของกอไผ่มีลานกว้างและมีศาลาไม้ไผ่โบราณตั้งอยู่ นี่คือ ศาลาหัวใจไผ่ ฤาษีไผ่บอก เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังของป่าไผ่อยู่มากที่สุด เมื่อไผ่ก้าวเข้าไปในศาลา เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แล่นเข้ามาในร่างกาย เหมือนมีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆไหลอยู่ในเส้นเลือด นั่งลงตรงกลางศาลา ฤาษีไผ่บอก ไผ่ทำตาม ฤาษีไผ่นั่งลงตรงข้ามเขาและหลับตา จงหลับตาและฟังเสียงของป่า ไผ่หลับตาลง เขาได้ยินเสียงหลากหลายที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงของรากไม้ที่เติบโตช้าๆใต้ดิน เสียงของน้ำค้างที่เกาะอยู่บนใบไม้ เสียงของผีเสื้อกระพือปีก และเสียงของดอกไม้ที่กำลังบาน นี่คือเสียงของชีวิต ฤาษีไผ่กล่าว ทุกสิ่งมีชีวิตและพลัง เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะฟัง และเชื่อมโยงกับพวกเขา ในขณะที่ไผ่นั่งสมาธิ เขารู้สึกถึงพลังบางอย่าง ที่พุ่งขึ้นมาจากภายในตัวเขา แสงสีเขียวอ่อนเริ่มเปล่งออกมาจากร่างกายของเขา นั่นแหละฤาษีไผ่กล่าว นั่นคือพลังแห่งผู้พิทักษ์ป่าไผ่ที่อยู่ในตัวเจ้า ไผ่ลืมตาขึ้นและตื่นตะลึง เมื่อเห็นว่ามือของเขาเปล่งแสงสีเขียวอ่อน พลังนี้จะช่วยให้เจ้าสื่อสารกับธรรมชาติ และปกป้องป่าไผ่ได้ ฤาษีไผ่อธิบาย แต่จงใช้มันอย่างฉลาด และมีเมตตา อย่าเคยใช้พลังนี้เพื่อทำร้ายผู้อื่น ใช้เพื่อช่วยเหลือและปกป้องเท่านั้น ไผ่มองมือตัวเองด้วยความตื่นเต้นปนประหลาดใจ ผมจะทำอะไรได้บ้างครับ ฤาษีไผ่ยิ้มอย่างใจดี ลองยื่นมือไปแตะต้นไผ่ข้างๆเจ้าสิ ไผ่ทำตาม เมื่อมือของเขาสัมผัสกับลำต้นของไผ่ เขารู้สึกเหมือนมีสายใยบางๆ เชื่อมระหว่างเขากับต้นไผ่ ภาพต่างๆปรากฏในความคิดของเขา ภาพของฝนที่ตกลงมา แสงแดดที่ส่องผ่านใบไม้ และนกที่มาทำรังอยู่บนกิ่งไผ่ ผมเห็น ผมเห็นทุกอย่างที่ต้นไผ่เห็น ไผ่กล่าวอย่างตื่นเต้น ใช่แล้ว ฤาษีไผ่พยักหน้า ต้นไม้มีความทรงจำ พวกเขาเห็นและรู้สึกมากกว่าที่เราคิด ตอนนี้เจ้าสามารถเชื่อมต่อกับพวกเขาได้แล้ว ฤาษีไผ่สอนไผ่วิธีการใช้พลังของเขาในหลายๆด้าน ทั้งการช่วยรักษาต้นไม้ที่บาดเจ็บ การเรียกเพื่อนจากธรรมชาติมาช่วยเหลือ และการสร้างกรอบป้องกันจากพลังธรรมชาติ เจ้าต้องฝึกฝนทุกวัน ฤาษีไผ่กำชับ พลังนี้จะเติบโตไปพร้อมกับเจ้า และเมื่อถึงเวลาที่ป่าไผ่ต้องการเจ้า เจ้าจะต้องพร้อม ในวันเดือนเพ็ญถัดมา ฤาษีไผ่มอบของขวัญพิเศษให้กับไผ่ เป็นสร้อยคอที่ทำมาจากไม้ไผ่แกะสลักเป็นรูปใบไผ่เล็กๆ นี่คือ จี้ใบไผ่ทอง ฤาษีไผ่อธิบาย มันจะช่วยให้เจ้าเรียกพลังของป่าไผ่ได้ แม้ในยามที่เจ้าอยู่ห่างไกลจากป่า และจะเตือนเจ้าเมื่อป่าไผ่กำลังตกอยู่ในอันตรายไผ่รับสร้อยมาสวมด้วยความซาบซึ้งเขารู้สึกถึงพลังอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากจี้ใบไผ่ และรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ขอบคุณมากครับท่านฤาษี ผมจะดูแลมันอย่างดี ไผ่กล่าว เวลาผ่านไปหลายเดือนไผ่เรียนรู้และฝึกฝนพลังของเขามากขึ้นเรื่อยๆ เขาสามารถสื่อสารกับสัตว์ป่าได้อย่างคล่องแคล่วช่วยรักษาต้นไม้ที่ป่วยให้ฟื้นคืนชีพและรู้ว่าธรรมชาติกำลังบอกอะไรกับเขา คืนหนึ่งขณะที่ไผ่กำลังนอนหลับอยู่เขารู้สึกร้อนวูบวาบที่หน้าอกจี้ใบไผ่ทองกำลังเปล่งแสงสว่างและสั่นไหว ไผ่รู้ทันทีว่าป่าไผ่กำลังเรียกเขาไผ่รีบลุกขึ้นและแอบออกจากบ้านในยามดึกเขาวิ่งเข้าไปในป่าไผ่อย่างรวดเร็ว จี้ใบไผ่นำทางเขาไปยังศาลาหัวใจไผ่ ที่นั่นเขาพบกับฤาษีไผ่ที่กำลังยืนอยู่พร้อมกับไผ่จิ๋วจำนวนมากทุกคนมีสีหน้ากังวล มีอะไรเกิดขึ้นหรือครับท่านฤาษี ไผ่ถามด้วยความกังวล ภัยอันตรายที่เราเฝ้าระวังมานานกำลังจะมาถึงแล้ว ฤาษีไผ่ตอบด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด พรุ่งนี้จะมีคนมาสำรวจป่าไผ่เพื่อวางแผนตัดทำลาย แต่ทำไมพวกเขาถึงจะทำอย่างนั้นล่ะครับไผ่ถาม พวกเขาต้องการสร้างโรงงานขนาดใหญ่ และต้องการพื้นที่กว้างๆฤาษีไผ่อธิบาย พวกเขาเห็นแค่ว่า ป่าไผ่เป็นที่ดินว่างเปล่า ที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ แต่ไม่เข้าใจความสำคัญของป่าไผ่ที่มีต่อธรรมชาติและหมู่บ้าน แล้วเราจะทำอย่างไรครับ ไผ่ถามอย่างร้อนรน เราต้องทำให้พวกเขาเห็นความสำคัญของป่าไผ่ ฤาษีไผ่ตอบ และนี่คือเวลาที่เจ้าต้องใช้พลังของเจ้าเพื่อช่วยป่าไผ่แล้วฤาษีไผ่อธิบายแผนการให้ไผ่ฟัง แผนการที่จะทำให้คนพวกนั้นเข้าใจ และเห็นคุณค่าของป่าไผ่ ไม่ใช่ด้วยการต่อสู้หรือทำลาย แต่ด้วยการแสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์และความสำคัญของป่า เจ้าพร้อมหรือไม่ไผ่ ฤาษีไผ่ถาม ผมพร้อมแล้วครับ ไผ่ตอบอย่างมั่นใจ รุ่งเช้าวันต่อมา มีรถยนต์หลายคันแล่นเข้ามาจอดที่ริมป่าไผ่ มีชายสูงวัยในชุดสูทราคาแพงเดินนำหน้าคนอื่นๆ เขาชื่อนายทุนใหญ่ เป็นเจ้าของบริษัทที่ต้องการมาสร้างโรงงานในพื้นที่นี้ ตรงนี้เหมาะมากนายทุนใหญ่พูดกับลูกน้อง พื้นที่กว้าง ราบเรียบและอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ถ้าตัดป่าไผ่พวกนี้ออกไป เราจะมีพื้นที่มากพอสำหรับโรงงานของเรา แต่คนในหมู่บ้านอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับ ลูกน้องคนหนึ่งกล่าว พวกเขาพึ่งพาป่าไผ่นี้ ไม่เป็นไร เราจะจ้างพวกเขาเข้ามาทำงานในโรงงาน นายทุนใหญ่ตอบอย่างไม่ใส่ใจ พวกเขาจะได้เงินมากกว่าที่หาของป่าขายอีก ในขณะที่พวกเขากำลังเดินสำรวจพื้นที่ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้ม ทั้งๆที่เพิ่งจะสายๆ ลมพัดแรงขึ้นจนใบไผ่ส่งเสียงดังซู่ซ่า อากาศแปลกๆนะครับ ลูกน้องอีกคนกล่าว เมื่อกี้ยังแดดจ้าอยู่เลย ทันใดนั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงขลุ่ยไม้ไผ่ดังแว่วมาจากในป่า เสียงเพลงไพเราะและลึกลับ ชวนให้พวกเขาอยากเดินตามเข้าไปในป่า เสียงอะไรนะ นายทุนใหญ่ถาม ไม่ทราบครับ ลูกน้องตอบ แต่ฟังดูไพเราะดีนะครับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น นายทุนใหญ่และลูกน้องเดินตามเสียงขลุ่ยเข้าไปในป่าไผ่ พวกเขาเดินเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ จนถึงลานกว้างที่ล้อมรอบด้วยต้นไผ่ขนาดใหญ่ ที่กลางลาน พวกเขาเห็นเด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนก้อนหิน กำลังเป่าขลุ่ยไม้ไผ่ รอบๆตัวเด็กชายมีแสงสีเขียวอ่อนเรืองรอง และมีสัตว์ป่าหลายชนิดนั่งฟังเขาเป่าขลุ่ยอย่างสงบ ทั้งกระต่าย นก เก้ง และกระรอก เด็กชายหยุดเป่าขลุ่ยเมื่อเห็นพวกเขา สวัสดีครับ เด็กชายกล่าวทักทาย ผมชื่อไผ่ ยินดีต้อนรับสู่ป่าไผ่ นี่เด็กน้อย นี่มันที่ไหนกัน นายทุนใหญ่ถาม เขารู้สึกสับสนกับสิ่งที่เห็น แสงสีเขียวรอบตัวเด็ก สัตว์ป่าที่ไม่กลัวคน และบรรยากาศประหลาดในป่า นี่คือหัวใจของป่าไผ่ครับ ไผ่ตอบ ผมรู้ว่าพวกคุณมาที่นี่เพื่ออะไร และผมอยากจะแสดงให้คุณเห็นบางอย่าง ไผ่ลุกขึ้นและเดินนำทางพวกเขาไปยังจุดต่างๆในป่า เขาแสดงให้พวกเขาเห็นว่า ป่าไผ่เป็นบ้านของสัตว์ป่านับร้อยชนิด เป็นแหล่งอาหารและยาสมุนไพรที่สำคัญของคนในหมู่บ้าน และเป็นแหล่งกำเนิดของลำธารที่ไหลผ่านหมู่บ้าน ถ้าไม่มีป่าไผ่ น้ำในลำธารก็จะแห้ง ไผ่อธิบาย รากของต้นไผ่ช่วยดูดซับน้ำฝนและค่อยๆปล่อยลงสู่ดิน ทำให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ไผ่ใช้พลังของเขาแตะที่พื้นดิน แสงสีเขียวแผ่กระจายไปตามพื้น ทำให้นายทุนใหญ่และลูกน้องมองเห็นเครือข่ายของรากไผ่ใต้ดิน ที่โยงใยกันอย่างซับซ้อน และเห็นการไหลของน้ำใต้ดิน ที่ถูกดูดซับโดยรากไผ่ นี่ นี่มันเป็นไปได้ยังไง นายทุนใหญ่ถามอย่างตกใจ ป่าไผ่มีความมหัศจรรย์มากกว่าที่คุณคิด ไผ่ตอบ มันไม่ใช่แค่ที่ดินว่างเปล่า แต่เป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อนและสำคัญ จากนั้น ไผ่พาพวกเขาไปยังอีกจุดหนึ่งในป่า ที่นั่นมีกอไผ่ขนาดใหญ่ที่กำลังออกหน่อ ไผ่ใช้พลังของเขาเร่งการเติบโตของหน่อไผ่ ทำให้นายทุนใหญ่และลูกน้อง เห็นกระบวนการเติบโตของต้นไผ่ ที่เกิดขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่นาที แทนที่จะใช้เวลาหลายวัน ไผ่เป็นพืชที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก ไผ่อธิบาย พวกมันสามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่าต้นไม้ทั่วไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ นายทุนใหญ่เริ่มสนใจ จริงหรือ ครับ ไผ่ตอบ และไผ่ยังเป็นวัสดุที่นำมาใช้ประโยชน์ได้มากมาย ทั้งสร้างบ้าน ทำเครื่องจักสาน ทำเครื่องดนตรี แม้กระทั่งทำเสื้อผ้าและกระดาษ ไผ่พาพวกเขาไปยังศาลาหัวใจไผ่ ที่นั่นพวกเขาพบกับฤาษีไผ่ที่กำลังนั่งรออยู่ สวัสดีท่านผู้มาเยือน ฤาษีไผ่ทักทาย ข้าคือผู้ดูแลป่าไผ่แห่งนี้ นายทุนใหญ่และลูกน้องตกใจเมื่อเห็นฤาษีไผ่ ชายชราที่ดูมีพลังลึกลับและน่าเกรงขาม ท่านเป็นใครกัน นายทุนใหญ่ถาม ข้าเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับป่าไผ่มานานกว่าที่ท่านจะจินตนาการได้ ฤาษีไผ่ตอบ และข้ารู้ว่าท่านต้องการจะทำลายป่าแห่งนี้เพื่อสร้างโรงงาน นายทุนใหญ่รู้สึกละอายใจเล็กน้อย ใช่ แต่ผมไม่รู้มาก่อนว่าป่าไผ่มีความสำคัญขนาดนี้ มีอีกทางเลือกที่ท่านอาจไม่เคยคิดถึง ฤาษีไผ่กล่าว แทนที่จะสร้างโรงงานที่ทำลายป่า ท่านสามารถสร้างโรงงานที่ใช้ประโยชน์จากไผ่อย่างยั่งยืน หมายความว่าอย่างไร นายทุนใหญ่ถาม สร้างโรงงานผลิตภัณฑ์จากไผ่ ฤาษีไผ่อธิบาย ไผ่เติบโตเร็ว เก็บเกี่ยวได้ทุกปี และนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้มากมาย ทั้งเฟอร์นิเจอร์ เสื้อผ้า อาหาร และวัสดุก่อสร้าง ท่านจะได้วัตถุดิบที่ไม่มีวันหมด และป่าไผ่ก็ยังอยู่ นายทุนใหญ่เริ่มคิดตาม นั่นเป็นความคิดที่น่าสนใจ แต่มันจะทำกำไรได้จริงหรือ แน่นอน ไผ่เข้ามาร่วมวง ผลิตภัณฑ์จากไผ่กำลังเป็นที่นิยมทั่วโลก เพราะเป็นวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คุณจะเป็นผู้นำในการผลิตสินค้ารักโลก นายทุนใหญ่เริ่มสนใจอย่างจริงจัง เขาเป็นนักธุรกิจที่มองเห็นโอกาส และสิ่งที่ไผ่และฤาษีไผ่เสนอ ก็ฟังดูน่าสนใจไม่น้อย แต่จะมีคนที่มีความรู้มาช่วยผมได้หรือเปล่า นายทุนใหญ่ถาม คนในหมู่บ้านมีภูมิปัญญาในการใช้ประโยชน์จากไผ่มาหลายชั่วอายุคน ฤาษีไผ่ตอบ พวกเขาจะเป็นกำลังสำคัญของท่าน และผมจะช่วยประสานงานระหว่างคุณกับป่าไผ่ ไผ่เสริม เพื่อให้แน่ใจว่าการเก็บเกี่ยวไผ่จะไม่ทำลายระบบนิเวศ นายทุนใหญ่ใช้เวลาครุ่นคิดสักครู่ก่อนจะตัดสินใจ ตกลง ผมจะลองแนวทางนี้ดู แทนที่จะตัดป่าไผ่ทิ้ง เราจะสร้างโรงงานที่ใช้ประโยชน์จากไผ่อย่างยั่งยืน ฤาษีไผ่และไผ่ยิ้มอย่างพอใจ แผนการของพวกเขาสำเร็จแล้ว ขอบคุณที่เปิดใจรับฟัง ฤาษีไผ่กล่าว ท่านได้ตัดสินใจเลือกทางที่จะเกื้อกูลทั้งธุรกิจของท่าน ธรรมชาติ และชุมชน หลังจากวันนั้น ชีวิตของไผ่และผู้คนในหมู่บ้านก็เปลี่ยนไป นายทุนใหญ่สร้างโรงงานผลิตภัณฑ์จากไผ่ขึ้นที่ชายป่า โดยไม่รุกล้ำเข้าไปในป่าไผ่ คนในหมู่บ้านได้งานทำและมีรายได้ที่มั่นคง พวกเขาช่วยกันดูแลป่าไผ่และเก็บเกี่ยวไผ่อย่างรู้คุณค่า ไผ่กลายเป็นตัวเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน โรงงาน และป่าไผ่ เขาใช้พลังพิเศษของเขาเพื่อช่วยให้ต้นไผ่เติบโตอย่างแข็งแรง และสอนให้คนในหมู่บ้านถึงวิธีการดูแลป่าไผ่อย่างถูกต้อง ยายของไผ่รู้สึกภูมิใจในตัวหลานชายมาก แม้เธอไม่รู้เรื่องพลังพิเศษของไผ่ แต่เธอก็เห็นว่าไผ่เป็นเด็กพิเศษที่มีความเข้าใจในธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ไผ่ ยายดีใจ ที่เจ้าได้ช่วยหมู่บ้านและป่าไผ่ ยายกล่าวในคืนหนึ่ง ยายรู้มาตลอด ว่าเจ้าเป็นเด็กพิเศษ ยายรู้ได้ยังไงครับ ไผ่ถามอย่างประหลาดใจ ยายยิ้มอย่างอบอุ่น ยายฝันเห็นฤาษีไผ่บ่อยๆ เขาเป็นเพื่อนเก่าของยาย และเป็นคนที่นำเจ้ามาฝากไว้กับยาย ไผ่ตกใจ ยายรู้จักท่านฤาษีหรือครับ ใช่ สมัยยายยังเด็ก ยายหลงทางในป่าไผ่เหมือนกับเจ้า และฤาษีไผ่ก็ช่วยยายไว้ ยายเล่า เขาบอกกับยายว่า สักวันจะมีเด็กพิเศษมาช่วยปกป้องป่าไผ่ และยายจะต้องช่วยดูแลเด็กคนนั้น ไผ่กอดยายแน่น น้ำตาแห่งความปิติไหลออกมา เขารู้สึกว่าตัวเองโชคดีเหลือเกิน ที่มียายที่รักและเข้าใจเขา ในวันเดือนเพ็ญต่อมา ไผ่พายายไปพบกับฤาษีไผ่ที่ศาลาหัวใจไผ่ การพบกันของยายกับฤาษีไผ่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความปิติยินดี พวกเขาคุยกันถึงเรื่องราวในอดีต และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับป่าไผ่ ขอบคุณที่ดูแลไผ่มาอย่างดี ฤาษีไผ่กล่าวกับยายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เด็กคนนี้มีพลังพิเศษที่จะช่วยฟื้นฟูและปกป้องป่าไผ่ให้อยู่คู่กับหมู่บ้านไปอีกนาน ยายยิ้มอย่างภาคภูมิใจ หลานของฉันพิเศษมาตั้งแต่เกิด ฉันรู้สึกได้ ฤาษีไผ่มอบเมล็ดไผ่วิเศษให้กับไผ่ นี่คือเมล็ดไผ่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม เจ้าจะรู้ว่าต้องปลูกมันที่ไหน หลายเดือนต่อมา เมื่อพ่อค้าไม้พยายามเข้ามาตัดไผ่ในป่า ไผ่ได้นำเมล็ดไผ่ศักดิ์สิทธิ์ไปปลูกที่กลางป่า ทันใดนั้น ต้นไผ่มหัศจรรย์ก็งอกขึ้นอย่างรวดเร็ว สร้างกำแพงไผ่ล้อมรอบป่าทั้งผืน ปกป้องมันจากการรุกราน ชาวบ้านประหลาดใจและเข้าใจในความสำคัญของป่าไผ่ พวกเขาจึงร่วมกันดูแลป่า และจัดตั้งกฎระเบียบการใช้ประโยชน์จากป่าอย่างยั่งยืน ไผ่เติบโตขึ้นเป็นผู้ดูแลป่าไผ่คนใหม่ ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างหมู่บ้านกับป่า สืบทอดภูมิปัญญาจากฤาษีไผ่และยาย เขาสอนให้เด็กๆรุ่นหลัง รักและหวงแหนป่าไผ่ ทำให้ป่าไผ่ยังคงเขียวขจีและอุดมสมบูรณ์ตลอดไป